สวัสดีค่ะ
แต่หันมามองกันเองสวัสดีใครเออ
สวัสดีใครสวัสดีกันเอง
เออสวัสดีกันเอง
สวัสดีกันเองกันเนาะฮะ
เออ
ช่องเราอาจจะยังไม่ได้ดังนะคะ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่
<laughs> อุ้ยเราบอกใครเขา
มันไปก่อน ก็โอเคทุกคนโอเคไหม
โอเค
โอเคเราโอเคแล้ว
โอเค
คือวันนี้เนาะอย่างที่บอกเลยใช่ไหมเราจะไม่แลกอะไรพี่เป็น
วันนี้เราจะมา react เพลงประกอบซีรีส์หอมกลิ่นความรักที่ พี่โอม COCKTAIL พี่โอม COCKTAIL อะวง COCKTAIL เป็นคนร้องลั่นทมแล้วก็ กำลังเป็นกระแสอยู่ด้วยตอนนี้อะไรเงี้ยก็มาลองฟังแบบเพลงแบบ ไทยแบบ เนื้อดีๆกันสักหน่อย
ได
ไป้ฟังเลยไหม
วันนี้ฟังเลย
อืมใช่ใช่ใช่เหมือนเอาไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ
มันก็เป็นกระแสอยู่ปะ
แฟนอะคนรักอะ
เกี่ยวกับแฟนเกี่ยวกับคู่รักอะไรเงี้ย
ใช่ซึ่งไม่มี
ในฟีด TikTok ตอนนี้ก็ขยันขึ้นนะคะ
อืม <laughs> ต้องให้นะอะไรเงี้ย
ขยันขึ้นมากจริง แต่ก็โดยรว
ซีรีส์ก็ดี
ม รู้สึกว่า MV นี้มันก็ค่อนข้างที่จะดังแต่รู้สึกว่า มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็น
เป็นอะไร
เพลงประกอบซีรีส์
อืม
เขาก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าลงแบบ detail แบบเยอะขนาดนั้นมันก็คือเหมือนกับคล้ายๆแบบการ
อืม
ทำเพลงแล้วก็มาถ่าย sync กับศิลปินที่แบบเขามาร้องเพลงนี้เฉยส่วนแบบว่า
ใช่ก็
footage ที่แบบว่า อยู่ในซีรีส์เขาก็เอามาตบๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยแบบว่าถามว่ามัน ในความคิดที่เป็นว่ามันดูได้เรื่อยๆไหมมันฟังได้เรื่อยๆปะ
ดูได้เรื่อยๆสำหรับคนที่ ดูซีรีส์หรืออ่านนิยายมาอะไรเงี้ยแล้วว่ามันอินเพราะเราอะทั้งอ่านนิยายและเราก็ดูซีรีส์ใช่ไหมเราว่า
อืม อืม
มันดีนะทั้งเนื้อเพลงทั้งที่ดนตรีที่ COCKTAIL ทำอะมันแบบ
อืมอืมอืม
มันถอดมาจาก ซีรีส์จำได้ว่าตอนดู ที่มันออกมาใน teaser คือท่อนสุดท้ายที่เราได้ยิน เมื่อกี้คือ
อืมอืม
โอ้โหโอ้โหเข้าใจว่าโอ้โหปะ
เออ
น้ำตามันรื้นเลยนะตอนยังไม่ฟังเพลงเต็มอะอะไรเงี้ยแล้วนี่คือพอมาดู
อืม
MV แล้วMV มันก็ไปก็สวย
เหมือนกับ เอาง่ายๆคือเหมือนกับเพลงประกอบซีรีส์มันส่งกับตัวซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยใช่ปะ
อืม อืมอืมมันมีกลิ่นอะกลิ่นหอมกลิ่นออกมาจาก
เออ อืมอืมอืม ของดอกลั่นทม
ใช่
เออ
ซึ่งก็ไม่เคยดมกลิ่นดอกลั่นทมนะ
ก็จริง <laughs> มันเป็นยังไง
<laughs> ใช่
เคยจะได้ฟังดอกลั่นทมเด็ดละดมมาเด็ด
เออ แต่รู้สึกว่ามันลอยมันลอยมันลอยมามันลอยมากับ
เออ ใช่กับความรู้สึกกับทีมผู้สร้างที่เขาอยากจะส่งมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยคือมันดี
เออ โอ้ยมันด
ี
เพลงมันดี
ปรบมือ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 ่
ใช
อ่ะเรามาให้คะแนนกันหน่อย
ให้10กันแล้ว
10ด้วยละกัน
<laughs> แบบ bias เลยนะเนี่ย
ชาว TikTok ให้เท่าไหร่กันนะคะชาว TikTok Facebook YouTube ให้เท่าไหร่กันอย่าลืมกดเข้ามานะมาคุยกันนะ
<laughs> เออ เออ
เออเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลงนี้เนาะใครที่ยังไม่ฟังก็สามารถไปฟังได้ใช่ปะ
ไปฟังมันดีมา
เออแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์นะครับก็สามารถเข้าไปดูซีรีส์กันได้นะครับผมแล้วก็อีก
ก อืม
อย่างหนึ่งคืออย่าลืมฝากช่อง reaction เล็กๆน้อยๆช่องตัวเล็กตัวน้อยช่องนี้ด้วยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เนาะเช่นเคยที่เคยพูดทุกๆคลิปนะฮะ
อืม
<laughs> ใครที่อยู่ฟังจนจบก็ พวกเธอจะจำสคริปต์ฉันได้แล้วกัน
<laughs>
ก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย